ตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ไม้พาดด้านบนเพื่อที่จะให้เป็นร้านหรือเป็นข้างให้อีนุนไต่ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราไปตัดไม้ลวกในสวนกันนะครับ ไปกันครับ ก่อนนี้เลยครับลำที่สวย กำลังออกหน่อก็มีนะครับ หน่อก็กินได้นะ แต่วันนี้จะเอาลำเพื่อไปทำข้างหรือทำร้านสำหรับปลูกอีนุนนะ เอาลำที่อยู่ด้านนอกกันแล้วกันนะครับตัดง่ายดีครับ นี่ครับ ตัดไว้แล้วหลายลำเลยครับ หมดนี้ก็พอแล้วครับ ไปกันครับ